สวัสดีครับผม พบพ้อกับช่องช่างหนุ่มป่าซาง สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนครับผม สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ตัวนี้เป็นปืนยิงหนูครับผม ปืนยิงหนูความยาวประมาณ90เซนครับผมเป็นไม้ประดู่ครับผม แกะลวดลายประมาณนี้ครับผมท่านนี้ลงสีนะครับผม ตัวนี้สิจัดส่งให้ลูกค้านะครับผมก็สิมาเทสให้เบิ่งก่อนนะครับผม ท่านนี้ลงสีครับผมเพราะว่าเป็นงานเร่งด่วนครับเพราะว่าลูก FC นี่ ต้องการใส่ด่วนครับผมว่าเดี๋ยวสิมาขัดเองเดี๋ยว ลงสีเองครับผมว่าจะ ปืนแล้วแล้วก็ยิงสามารถยิงได้เนาะแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับผม ก็สิมาเทสให้เบิ่งเลยนะครับผม จะยิงฝาขวดน้ำ แล้วก็ ยิง ฝาจุกกาวฮ้อนเนาะ เอาลองมึง
ที่สอง
ไปเบิ่งเลยครับผม นี่เนาะ ลูกแรกยิงฝาเก่าไอ้ ยิงฝาขวดน้ำเนาะ ครับผม กับเข่าปอครับผม ลูกที่สองครับผม เป็น ฝา กาวฮ้อนครับผมนี่ผม ก็มีความแม่นนะครับ ก็สิได้จัดทรงเลยนะครับผมเพราะว่า เทสให้เรียบร้อยครับผม ครับผม ก็งานประมาณนี้ครับผมเอาไปคัดเองนะครับผม FC ต้องการใส่ด่วนครับผม ว่าแต่มีความแม่นครับผม ส่งไปกาฬสินธุ์ครับผมกระบอกเลย หนูหลายครับผมช่วงนี้ ก็เฮ็ดบ่ทันเนาะ รายละเอียดหยังต่างๆก็จังไปเก็บไป นี่เองครับผม เฮ็ดพิเศษครับผมพิเศษแบบใด <laughs> พิเศษแบบบ่ได้เฮ็ดสีให้
พิเศษด่วนพิเศษ
<laughs> ด่วนพิเศษครับผม อ่ะผมเทสให้เบิ่งเรียบร้อยครับผมว่าปืนมีความแม่นเนาะ ครับผม งานพวกนี้ก็กำลังขึ้นรูปครับผมกำลัง แต่งลายครับผม FC หลายท่านนะครับผม อยากเห็นความแตกต่าง ลวดลายต่างๆครับผมกับสิบ่ได้ซ้ำกันนะครับผมเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของกระบอกไผกระบอกมันนะ นี่ผมลวดลายนะครับผม นี่ผม มันจะเป็น แกะลายต่างๆครับผมเพื่อ เป็นเอกลักษณ์ของไผของมันเนาะอันของไอ้ปืนของกระบอกของไผของมันเลยนะยังจะบ่คือกันนะครับผม นี่ผมลายต่างๆครับผมนี่ ลวดลายครับผม ไม่ชุดนี้นะครับผม จะมีตา นะครับผม จะมีตาไหมครับผมเนี่ยจะมีตาไหมมันจะ มีความหมานนะครับผม ถ้ามีตาไหมครับผม ตัวนี้ก็มีครับผม หมานแน่นอนครับผม มีมึง ดามจับนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเพียงแค่นี้ครับผมมื้อนี้มาเทสปืนให้เบิ่งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ